สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้แอดกาแฟดำก็ส่งตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม มื้อนี้สิวิ่งตัวใดล่องตัวใด วิ่งบนล่อง หมดก่อนวิ่งหกล่องแปด เสียงไอปอเปียะเขาเคียก อย่าเสียงดังลูก เพิ่นสิได้ยินเฮา แปดหกสาม เก้าหกแปดโอ้เก้าแปดสามเนาะค่ะเนาะ ทีนี้หกสามห้าออกคู่โต๊ดเลยค่ะคู่ทางคู่โต๊ดเนาะ ออกห้าหกสามนะคะ บัดนี้เพิ่นก็จับคู่ให้นี่ ตัวเด่นแปดสามหกสามนี่คือโค้งแรกเนาะเพิ่นมาครั้งแรกงวดนี้เพิ่นก็มาครั้งแรกอะค่ะ ค่ะ หกกับแปดข้างล่างไม่ถูกนะคะข้างล่างห้ากับเจ็ด ข้างล่างไม่ถูก งวดนี้เรามาดูข้างบน นะคะเล่ามือขึ้นนี่กะ เล่ามือขึ้นนี่กะ เขาตั้งแต่ตัวตัวลูดนะตัว ตัววิ่นเขาตัววิ่นค่ะ ไม่ถูกมาสองวันแล้วนะคะแอดกาแฟดำเรา นะคะแต่ว่าเคยถือกับตรงถือ นี่คืองวดก่อนเนาะค่ะเด็ดตัดสินใจมาสาม มาสาม เอ้า งวดก่อนเพิ่นตัดสินใจมา มาหก หกกับแปด พอสรุปตอนสุดท้ายเพิ่นมาสามเนาะเพิ่นใส่แปดสามหกสามเลยค่ะนะ เอาสามมาใส่เลยสามมีอยู่ทุกที่เลยเอาสามมาเลย มันก็ต้องเป็นสาม หกสามแปดสามอยู่แล้วเนาะค่ะนี่หกกับแปดนี่ก็สามเนาะค่ะ ป๊าดเกี่ยวเขาสามตัวแต่ก็เขาสามตัวอยู่ได้ค่ะนะ นะคะ หกสามห้าเนี่ยถือโต๊ดมือขึ้นเจแดงก็ได้โต๊ดน้ำปูดำ กับอัน สมศรีล่ะนะเขานี่กลุ่มได้ค่ะกลุ่มกับศูนย์เก้าสามเก้าสองเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดนะคะ ผู้ใดสิทำบุญก็ร่วมทำได้ค่ะ วัดป่าพุทธรักษา ปูกระเบื้องนะคะ เฮ็ดศาลาวัดยังบ่แล้วเสร็จห้าปีแล้วยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดซอยแหน่ เอาผู้ละเล็กละน้อยผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละพันสองพัน มีหลายก็ทำบุญ <laughs> มีหน่อยก็ทำบุญ ทำตามหน่อยค่ะแปดสามหกสามกันห้าสาม หกแปดสามเก้าหกสามมามื้อนี้ค่ะ เอ้าอันนี้คนตระกูลแสนสุขตรงนี้วิ่งเงินล้านเพิ่นก็เข้าหกกับสามเอ้ารอในคลิปต่อไป มื้อนี้แอดกาแฟดำเจ๊แดงขอทำหน้าที่แทนแอดกาแฟดำวิ่งตัวไหน แอดกาแฟดำวิ่งตัวไหน วิ่งบน วิ่ง บน วิ่งบน ห้าค่ะ รอง ศูนย์ ค่ะ เอา งวดก่อนนี่ หกกับแปดเนาะ เพิ่นก็จับคู่สามตัวเลยค่ะ สามตัวให้เลย เอา นะ จับคู่สามตัวบน ใจสิขาดเขียนบ่ถูก จับคู่ก็คือ สามหนึ่งห้า แล้วก็แปด ศูนย์ห้า นะคะจับคู่สามตัว ต้องเอาอันเก่ามาเบิ่งนำ งวดก่อนเพิ่นจับจักตัว งวดก่อนจับสี่เนาะ โอ้ยบ่แม่น บ่แม่น งวดก่อนก็จับสะเอ้ยจับสี่ แปดหกสามเจ็ดหกสามเก้าแปดสามหกสามห้า งวดนี้เพิ่นจับสามตัวค่ะ จับสามตัวแค่นั้นเดี๋ยวจะให้เบิ่ง อ่า แล้วก็เพิ่นก็ให้ นะคะ เพิ่นจับคู่ให้แปดศูนย์ห้า สามหนึ่งห้าสามเก้าห้าค่ะมีแต่ห้ากับห้านะคะตัวตัวนี้นะ สุดท้ายเพิ่นสิมาศูนย์บ่ ในรอบสุดท้ายรอดู แล้วก็ จับคู่สองตัวหนึ่งห้าแปดห้า เก้าห้าแต่เบิ่งเพิ่นสิวงเล็บตัวใด ค่ะ หกมาจากไสยังบ่ฮู้ค่ะ แปดถ้ามันจอยเนาะ เลขแปดเจ๊แดงมีทุกทาง เนาะ เพิ่นสิจับ เพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นสิวงให้ตัวใดงวดก่อนเพิ่นวงให้ที่ งวดก่อนเพิ่นวงให้ที่หกสามกับแปดสามเนาะค่ะ นี่แปดหกสามเก้า แปดสามนะคะสองตัวงวดนี้เพิ่นสิวงตัวใดค่อยส้มเจ๊แดงวงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง วิ่งล่างสาม รองห้า อ่ะสามห้าสามศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์ จับคู่ สามห้า หกห้า แล้วก็ สามเก้า เจ็ดห้า กันเจ็ดเจ็ด กัน เจ็ดเจ็ดนะคะนะ ตัวนี้เพิ่นกันเบิ้ลน้ำเด้ค่ะ เดี๋ยวกันเบิ้ลเอาปากกาสีแดงเขียน เบิ้ลก็ ห้าห้า เจ็ดเจ็ดนะคะเนาะ อันนี้คือเบิ้ลเด้อค่ะเด้อเบิ้ล ตัวเพิ่นว่องให้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ มีแค่นี้สำหรับล่างเพิ่นว่องให้ เอาค่ะเร็วๆชัดเจนบ่บัดนี้ท่านผู้ชม ชัดเจนไหม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเจ๊แดงสีอ่านให้ทวนให้ฟังอีกที่หนึ่งเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ หรือจะไปแคปของเพิ่นเลยเองก็ได้ เดี๋ยวเจ๊แดง อ่านเบิ่งของเจ๊แดงก่อน มันคือหลายตัวเด้ที่จริงบ่ได้หลายตัวเนาะ หกตัวเดี๋ยวเพิ่นจะตัดออกให้จักตัวหนึงวันนี้ วิ่งบนของแอด กาแฟดำวิ่งบนห้ารองศูนย์จับคู่สามตัวแปดศูนย์ห้าสามหนึ่งห้าสามเก้าห้า จับคู่สองตัวหนึ่งห้า แปดห้าเก้าห้า ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดค่ะ ถ้ามาศูนย์นะคะถ้ามา ห้าก็ หนึ่งห้าแปดห้าเก้าห้าค่ะสำหรับล่างสามกับห้าค่ะถ้าสามเพิ่นให้สามห้าสามเก้า แล้วก็หกห้าเจ็ดห้าถ้ามาหาเนาะกันเจ็ดเจ็ดข้างบนสิกันห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม นะ เอาแคปหน้าจอค่ะ อ่ะเบิ่งของเพิ่นอาจสิเบิ่งง่ายแต่มันสีขาวนะ จะดูง่ายไหม นะคะมืดมืดหน่อยนึงนั่น มันยากนะมันนี่ล่ะค่ะ น่าจะบ่ชัดเท่าของเจ๊แดงเขียนนะ แคปหน้าจอไว้ไปขยายเบิ่งก็ได้ค่ะวิ่งบนห้ารองศูนย์แปดศูนย์ห้าหนึ่งสามหนึ่งห้า สามเก้าห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดกันเบิ้ลห้าห้าเจ็ดเจ็ดล่างวิ่งสามกับล่องหา สามห้าสามเก้าหกห้าเจ็ดห้ากันเจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม อ่ะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากซื้อสินค้าด้วยค่ะ ส่งมา นะ ศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดค่ะ ศูนย์เก้าสองแปดแปด เก้าสองห้าหกแปดยาสายตาบำรุงสายตา สิบสอง ออยพัดอาหารเสริมแก้ตา เนาะแก้ตาฝ้าตาฟาง ตาเป็นต้อเนื้อต้อแดดต้อกระจก เบาหวานบ่ให้ขึ้นตาตาช่วยเบาหวานไม่ให้ขึ้นตาแล้วก็ครีมกลางคืนคอลลาเจนทองคำนะคะคอลลาเจนทองคำทาตอนช่วงกลางคืนบำรุงกลางคืนผิวพรรณให้สดได้เปล่งปลั่งสดใสบ่ไม่มีริ้วรอยอ่อนกว่าวัยเนาะค่ะเนาะ ริ้วรอยอ่อนกว่าวัยนี้สีขาวทากลางวันสีขาวค่ะทาตัวนี้เสร็จก็ทาแป้งพับหรือว่าทารองพื้นตามได้เลยบำรุงผิวให้ชุ่มฉ่ำให้เนียนนุ่มให้แลดูเป็นเด็กแลดูอ่อนวัยบำรุงกระดูกกระดูก ดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดเนาะค่ะเนาะ นั่งก็โอ้ยหลังโอ้ยเจ็บแข้งปวดขาปวดกระดูกเนาะค่ะปวดกระดูกเท่านั้นนะคะปวดเส้นปวดเอ็นไม่หายถ้าท่านกินแล้วท่านไม่หายปวดแสดงว่าท่านเป็นเส้นนะคะต้องมั่นใจว่าเป็นกระดูกค่ะช่วยให้กระดูกไม่พรุนค่ะกินเสริมใบ กระดูกพรุนในวันข้างหน้าเอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ด้วยด้วยเฮงๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเจ๊แดงนะคะ ขอท่านมีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ